สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลผ่านเกม PES 2016 นะครับในศึกยูโร 2016 นะครับคู่ระหว่างเบลเยียมพบกับไอร์แลนด์ครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมสำคัญนะครับเพื่อลุ้น 3 แต้มทั้งเบลเยียมแล้วก็ไอร์แลนด์นะครับ เพราะว่า เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเบลเยียมก็ไปพ่ายให้กับอิตาลีมา 0-2 ครับฉะนั้นแล้วในเกมนี้พวกเขาต้องการคะแนนสำคัญ สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การฝึกพากย์บรรยายฟุตบอลผ่านเกม PES 2016 นะครับในศึกยูโร 2016 นะครับคู่ระหว่างเบลเยียมพบกับไอร์แลนด์ครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมสำคัญนะครับเพื่อลุ้น 3 แต้มทั้งเบลเยียมแล้วก็ไอร์แลนด์นะครับ เพราะว่า เกมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเบลเยียมก็ไปพ่ายให้กับอิตาลีมา 0-2 ครับฉะนั้นแล้วในเกมนี้พวกเขาต้องการคะแนนสำคัญครับเช่นเดียวกับไอร์แลนด์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่พิธีการในสนามกันก่อนครับผม ตอนนี้นะครับอิตาลีแชมป์กลุ่มไปแล้วครับได้ 6 แต้มเต็มนะครับแล้วก็มีไอร์แลนด์ที่ 2 สวีเดนที่ 3 แล้วก็เบลเยียมที่ 4 ครับเดี๋ยวมาดูรายชื่อของผู้เล่นของเบลเยียมนะครับผู้รักษาประตูเป็นติโบกูตัวครับกองหลังมีโทมัสไฟมาเล่นทบี้อันเดอร์เวเรลโรลองซิมองครับเยนไฟตองเกนลัดย่านายิงโกลันกองกลางมาริยานเซไลนี่เกวินเดบรอยเอเดนนาซาครับ เดนิกส์เฟเรล่ากาลาสโกแล้วก็โรเมโลลูกากูครับฝั่งของไอร์แลนด์ครับผู้รักษาประตูเป็นดาเรนแลนดอฟนะครับกองหลังมีเคเลนคาร์สจอห์นโอเชเชมัสโกแมนร็อบบี้เบดี้กลางมีเจฟเฮนดิก กิลินวิลแลนครับเจมแม็กซ์คาที่ เวสฮูลาแฮนกองหน้าเป็นเชลลองกับร็อบบี้กินครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับเบลเยียมกับไอร์แลนด์ ศึกยูโร 2016 ครับของจริงเนี่ยเตะกันคืนนี้นะครับ เวลา 20 นาฬิกาครับทางช่อง 3 HD 28 ถ่ายทอดสดนะครับผมนะครับบอลอยู่ที่แมคคาที่ ทางขวาครับขึ้นเกมมาก่อนแล้วไอร์แลนด์ ตอนนี้อยู่ที่2ของตารางนะครับเกมแรกพวกเขาก็ทำผลงานได้ดีครับแหมแต่ว่าโชคไม่ดีไปเสมอกับสวีเดนมาครับทำให้ได้เพียง1แต้มเท่านั้นนะครับ เกมนี้ก็เบลเยียมต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับเพื่อลุ้นเข้ารอบ ในรอบต่อไปนะครับมาที่ เดอะบอย หลอกสวยครับจังหวะนี้ให้ที่อาซา เควินเดอะบรอยเปลี่ยนไปทางซ้ายครับ แฟตองเกน พยายามจะเลี้ยงผ่านแม็กคาที่แบบวิ่งประคองมาครับได้บอลอยู่ที่โอเช วีแลนให้มาตรงกลางก็เพนดริก คูลแฮน ก็ระมัดระวังทั้ง2ทีมนะครับแหมกลัวข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบต่อรูปเกมได้เลยนะครับร็อบบี้คิน เชมัสโกแมนมาแล้วครับไอร์แลนด์ขึ้นมาทั้งขวาเจอกับ นิงโกแลน เข้าไปประกบทำได้ดีครับแล้วจะสวนเร็ว อาซา ดูครับแม่จังหวะนี้แข็งแกร่งครับแมคคาทีเข้าไปแซะไปเบียดไว้ให้คืนกลับมาครับที่เดอะบอย พยายามเล่นรัดกุมครับตัวนี้เป็นแพทจากบิดังสุริยะนะครับขอบคุณมากด้วยนะครับที่ทำแพทดีๆให้กับเราได้เล่นครับจังหวะนี้จะเปิดได้ไหมย้อนกลับมาครับอาซา หลอกช้าไปแล้วครับแมคคาทีวันนี้ประกบตลอดแต่ว่าแย่งได้ครับ สวนเร็วไม่ได้เพื่อนๆลงไปช่วยเกมเราครับล็อบบี้คิน ไอที่แมคคาทีเจาะทางขวาครับวันนี้เน้นเป็นพิเศษโอ้โหต้องระวังครับทางด้านแฟตองเกน เนงโกแลนมาช่วยไว้คืนกลับมาถึงกูตัวเกมมันไปเร็วไม่ได้นะครับ สถานการณ์ในเบลเยียมจะ ถึงแม้จะดูเป็นทีมที่ ดูเหนือชั้นกว่าก็จริงแต่ว่าพวกเขาต้องเล่นภายใต้แรงกดดันนะครับเพราะว่า รายการนี้เนี่ยพวกเขาต้อง คือดูเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งนะครับที่จะต้องทำผลงานได้ดีครับแต่ว่าตอนนี้มันตรงกันข้ามนะครับกับความหวังแล้วยิงก่อน <laughs> นาซา มีโอกาสได้ลุยขึ้นมาครับ มาดูจังหวะยิงของเอเดนนาซาครับเปิดพื้นที่แบบนี้ครับก็ลองส่องไกลนอกเขตโทษดูบ้างครับ แต่ว่ายิงมาแล้วมันไม่ตรงกรอบ ก็ผ่านไป 21 นาทีครับแหม 0-0 ครับสกอร์ เกมไอร์แลนด์นี่โชคไม่ดีครับนึกถึงเกมที่เล่นกับสวีเดนนะครับพวกเขาขึ้นนำไปก่อนครับแต่ว่า ถูกตีเสมอได้นะครับแล้วก็สถิติที่พบกันกับเบลเยียมเนี่ยไอร์แลนด์ไม่เคยที่จะ เอาชนะเบลเยียมได้เลยนะครับ ตั้งแต่ปี 1966 นะครับ ดูเกมกันต่อ รัดยาลิงโกแลนด์คือกลับมาเสียบอลแล้วครับแล้วดักได้เชลองให้ไปที่แมคคาที่ เชลองไม่ผ่านแฟตองเกนดักได้แล้วเดอะบรอยให้ที่ลูกากูครับ เราไปดูลูกากูมาที่อาซาทางซ้ายเจอกับเชมัสโกแมนวางยาวให้กับลูกากูแล้วโอ้โหดูครับแม่เจ้าตัวจะ พักบอลลงเลยครับใช้อกพักบอลแต่ว่ายังทันครับดาเรนแลนดอฟ ออกมาตัดบอลได้ดีนะครับ โอ้อ่านเกมเมื่อสักครู่นี้ถ้าอ่านเกมไม่ดีนี่ เสร็จลูกากูได้เลยนะครับเอนเดรครับ เจฟเฟนดิกจะให้ผ่านติดแล้วเฟลนี่สกัดมาไม่ดีติดเรดี้ มาแบบนี้ครับแม็กคาที่โอ้ยเกือบไปครับแม่สมาธิครับแผงหลังของเบลเยียมนี่โดนโจมตีด้วยลูกคอสนี่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ โอ้ลูกวางยาวอันตรายของไอร์แลนด์นี่ต้องระวังครับ นายอิงโกแลนให้มา อันเดอร์ไวเรลมาที่ กาลาสโกวางยาวมาครับ เอเดนาซาไม่ถึงแล้วอูลแฮน ตรงกลางครับมีแมคคาที่กับร็อบบี้กินเล่นกัน2คนเสียบอลแล้วตัดได้จากตรงกลางครับลูกากูวิ่งทำทางไปแล้วอาซาวางยาวมาแบบนี้ครับลูกากูเกี่ยวแล้วยิงโอ้โหพักอกลงครับแม่แล้วยิงนำก่อนครับ 1-0 ครับเบลเยียม ประตูที่รอคอยครับ โอ้โหเจ้าตัวพักแล้วยิงเร็วนะครับคือไม่เปิดโอกาสให้ได้ขยับครับดาเรนแลนดอฟนี่เสียท่าไปเลยครับลูกนี้ คือเห็นอาซา กระชากแบบนี้ไปภาวะพะวงครับรีบปิดพื้นที่แล้วลูกากูนี่วิ่งทำตำแหน่งว่างไปแล้วครับ โอ้ 1-0 ครับเบลเยียมได้ประตู ที่พวกเขาต้องการแล้วก็คลายความกดดันไปก่อนแล้วนะครับ คือดักได้จังหวะนี้ให้ที่อาซาครับในโกแลนด์แล้วดูครับขอครับลูกากู โอ้โหเสียตำแหน่งครับตอนนั้นจอห์นโอเชกับเคเรนคาร์ครับแล้วพักดูครับพักแล้วยิงเลยครับ ยิงยากครับแบบนี้ดูเจ้าตัว ใช้ประสบการณ์ครับลูกากู เนี่ยวางข้ามมาเลยครับ คือพื้นที่ว่างตรงนี้ไม่มีใครแล้วก็โอ้โหหลอกครับหลอกยิงด้วยซ้ายด้วยนะครับ สุดยอดครับลูกนี้1-0ครับเบลเยียมออกนำแล้วครับนาทีที่36จากโรเมลูลูกากู แมคคาที่มาที่เราไปกินต้องเร่งแล้วครับทางด้านไอร์แลนด์ นายอิงโกแลนด์คืนกลับมา เควินเดอบรอย ขออภัยบางเกมที่ไม่ได้ทำให้ครับอย่างแมตช์สำคัญคู่ของสเปน กับตุรกีเมื่อวานนะครับดีติดภารกิจครับก็ขออภัยในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมาครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะจับเมาส์ไม่ไหวนะครับ เอาละครับลูกากูให้กับอาซาฉีกมาแล้วโอ้โหเกี่ยวลงแบบนี้แล้วจริงติดเซฟอุ้ยเกือบครับเกือบ2เกือบโดน2ลูกเลยครับไอร์แลนด์ประมาทไม่ได้ครับวันนี้ เดี๋ยวเยี่ยมนี่เร่งเกมขึ้นมานี่อันตรายครับ จะย้อนเร็วไม่ได้แล้วเจฟเพนิกให้มาที่แล้วชิงกันเร็วครับฮูลาแฮนมาที่ร็อบบี้คินอายุเยอะแล้วครับร็อบบี้คินมีความเก่าครับ36 ปีนะครับฮูลาแฮน ดึงมาที่เชลองวางที่ร็อบบี้คินยิงโอ้ยกูตัว แม้อย่างดีครับติกยา โอ้มีโอกาสได้ทักทายกับคืนบ้างครับฝั่งไอร์แลนด์เข้าสู่ช่วงทดเวลาครึ่งแรกแล้วก็ เอาจบเกมเร็วครับแหมเกมมันไหลลื่นนะครับ โอ้เบลเยียมเป็นฝ่ายเบลเยียมที่ออกนำไปก่อนครับถ้าสกอร์ real time ตอนนี้ครับผล ของตารางคะแนนจะขยับเลยนะครับ เบลเยียมจะขึ้นมาอยู่ที่2ครับถ้า รักษาสกอร์นี้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์สำคัญการทำประตูในช่วง ครึ่งแรกนะครับ นาทีที่22ครับเอเดนอาซามีโอกาสได้ลองยิงมาให้บอลนี้ปั่นไซก้อยแต่ว่ามันไม่พอนะครับ คือแผงหลังของไอร์แลนด์วันนี้ดูจะมีปัญหาครับพวกเขานี่ ปรับทับแก้ไขกันมาพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นลูกยิงของลูกากูครับนาทีที่37ครับ จากแอสซิสต์ของ อาซานะครับให้กับลูกากูคือพักแล้วยิงด้วยสายคือมันเลือกมุมได้นะครับแต่เขาก็เลือกพักแล้วยิงเร็วครับ ต้องชมนะครับจังหวะนี้เพราะถ้าช้ากว่านี้อาจจะโดนเข้ามาประกบได้นะครับ และนี่ก็เป็น ไฮไลท์ช่วงการทำประตูในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อในอีก45นาทีของครึ่งเวลาหลังนะครับ อะไรครับ จะทำอย่างไรครับวันนี้ไอร์แลนด์ตามอยู่1ประตูแล้วครับโรบิคินติดแล้วอันเดอร์เวเลคืนกลับมา ซิมง เฟลานี่ โอ้ยมัน คือเกมมันกดดันเบลเยียมครับแล้วพอมาได้ประตูแบบนี้นี่มัน คลายความกดดันไปเยอะนะครับ เพราะว่าก่อนลงสนามนี่ภาษีของพวกเขาถูกยกให้เป็น ทีมที่ดูเหนือกว่าทางด้านไอร์แลนด์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอร์แลนด์ก็มี เกมรับ นะครับที่ ยังไม่ยอมเสียประตูง่ายๆครับแต่ก็พลาดไปช่วงเสี้ยววินาทีเดียวในช่วงครึ่งแรกนะครับ แล้วก็เพนทริกให้มาที่เชนลองคืนกลับมาแล้วตรงกลางครับอูลแฮน ยังไปไม่ได้มาครับล็อบบี้กินเบิร์นแล้วเร็วจังหวะนี้ทะลุช่องมาโอ้โหอะไรไปเร็วไปยังดีช่วยไม่ได้ครับเกือบหลุดไปเหมือนกัน ยาดิกกาเลล่ากาลาสโกให้ที่เดอะบอย ขอเรียกกาลาสโกแล้วกันครับแต่ชื่อเขายาวนะครับ กาลาสโก อยู่กับแอตเลติกก็ทำผลงานได้ดีนะครับกาลาสโก เดบรอยมาที่ในอิงแลนด์ตรงกลางครับลูกากูแล้วอาซาอยู่ทางซ้ายลูกากูแข็งแกร่งให้ทะลุช่องมาโอ้โห โอ้ไม่ถึงครับ โอ้ถ้าหลุดมานี่ 2-0 นี่เป็นเรื่องนะครับไอร์แลนด์นี่ต้องการ3แต้มสำคัญครับเพราะตอนนี้ในกลุ่ม E นี้ครับ สวีเดนนี่ยังมีลุ้นอยู่แม้จะ ไม่เยอะมากแต่ก็ยังมีความหวังอยู่ครับทีมของซลาตันอิบราฮิโมวิช เปิดมุมจังหวะนี้แม็กคาที่โยนมาเชนลอง แกไว้ได้ แปตองเกนแล้วสวนกลับบ้างครับทางด้านเบลเยียม อาซารอเพื่อนครับเติมเกมลุกขึ้นมาไปเลยครับไดอิงโกแลนทางซ้ายให้ที่อาซาแตะหนีมาได้แล้วเปิดมาแบบนี้ครับกาดัสโกยิงโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้คิดว่าหายเลยครับจังหวะนี้คือขึ้นมาสวยแล้วแต่ว่าเจ้าตัว ยิงออกไปครับโอ้โหน่าเสียดายครับกาดัสโก ในโอกาสทำตูนี้ดูเหนือกว่าแล้วครับฝั่งของเบลเยียม4ครั้งครับ ทางไอร์แลนด์นี่มีโอกาสจะจากครั้งเดียวครับจากร็อบบี้คิน คือกลับมาครับเชมัสโกแมน โกแมนเจอกับนายอิงแลนด์ตลอดครับวันนี้ อาซา จะให้ครับลูกากูยังได้อยู่แล้วเจาะทางซ้ายครับวันนี้เน้นเหลือเกินครับ นี่โกแลนโยกเข้ามาแล้ว หลบครบหลบมาได้หนึ่งแล้วมาที่กาลาสโกครับดึงรอแบบนี้เดิบรอยซัดโอ้โห 2-0 ครับ โอ้เรียบร้อยครับไปเยี่ยมออกนำ2-0ไปเลยครับจากเควินเดอบรอยครับ มาเรื่อยๆเรียงๆนิ่งๆครับแล้วโอกาสเขาทำมากกว่าอย่างชัดเจนแล้วครับในครึ่งเวลาหลังครับ นี่พอพวกเขาได้เล่นในสถานการณ์ที่คลายความกดดันนะครับ คือความพร้อมของทีมนี้ก็ดูมีภาษีดีกว่าอยู่แล้วนะครับมาจังหวะนี้กาลาสโกให้ที่ เรียบร้อยโอ้โหยิงวันนี้ติดซ้ายก้อยครับมัน ยิงให้แบบหนีมือทางด้าน ดารินแลนล้อไปนะครับ โอ้ซัดสวยงามครับจังหวะนี้ 2-0 ครับเบลเยียมขึ้นนำไปแล้วครับ จะทำอย่างไรโอ้โหเปลี่ยนตัวทันทีครับ ฮูลาแฮนนี่ให้ไปพักเลยครับฝั่งของเบลเยียม ส่งเมเลอร์ลงมานะครับ แม็กคลีนนะครับเจมแม็กซ์กิน โอ้ขอไปครับเป็นเดวิดเมเลอร์นะครับเดวิดเมเลอร์ ลงมาแทนทางด้านฮูลแฮนครับใครดูว่าจะแก้เกมอย่างไรนะครับแถบรายชื่อที่ขึ้นมาเร็วบางครั้งก็ดูไม่ทันนะครับ เปลี่ยนเมื่อสักครู่ครับเป็นเดวิดเมเลอร์กลับมาแทน ฮูลแฮนนะครับ นะครับยังสู้ต่อไปครับฝั่งไอร์แลนด์แม้ครับที่มาตรงกลางที่คลีนครับคือกลับมาที่แบ็กที่แล้วเชนลองให้กับร็อบบี้คินโยกหลบมาติดแฟร์ตองเก้นครับแหมช่วยไว้ได้ เตะทิ้งไปก่อนครับกูตัว เกมนี้เตะกันจริงๆนะครับค่ำคืนนี้เวลา 20 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 SD นะครับแล้วก็แพทดีๆแบบนี้ครับขอบคุณสุดยอดแพทจาก พี่ดังสุริยะด้วยนะครับผม 5.2.1 ครับเวอร์ชันนี้ ครับเอเดนาซา แฟร์ตองเก้นให้มาติดแล้วอาซายังได้อยู่ตาวัดให้กับเดอะวอยไม่ถึงแล้วครับดักได้ไอร์แลนด์ คือต้องบอกว่าวันนี้พวกเขา เกมรุกนี่มัน ดูแบบ ตีบตันไปหมดเลยนะครับมันเจาะเข้าทำไม่ได้ครับเบลเยียมเหมือนจะแก้เกมมาดีด้วยครับในครึ่งหลัง ซิมอง ให้กับการาสโกดูครับแหมการาสโกจะผ่าน2แหมไม่ผ่านเทคนิคให้มา วิแลน โอกาสของไอร์แลนด์ เหลือไม่มากแล้วครับอีก10 นาทีสุดท้ายครับ เชลลองคืนกลับมาแล้ว <laughs> ติดอีกแล้วครับดูครับอันเดอร์ไวเรลวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีครับ เมเลอร์ โดนสวนเร็วแล้วกาลาสโกบารี่ลูกากู ต้องวิ่งประคองไปก่อนครับลูกากูให้กับกาลาสโกครับขึ้นมาแล้วติดเบดี้โรบบี้เบดี้ครับมาช่วยไว้ได้โอเชีย จอห์นโอเชครับ ให้ที่เมเลอร์ เดวิดเมเลอร์ ติดเฟลานี่ครับโอ้โหดูเบลเยียมวันนี้ลงไปตั้งรับแล้วนะครับไม่เร่งเกมแล้ว สกอร์แบบนี้ก็เล่นสบายขึ้นเลยครับ สู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของเกมครับ แต่ตองเก้นให้ที่อาสามาที่นี้ก็แรกครับคือกระบาดูครับครองแล้วครับเดอะบอย ผู้สินให้เล่นต่อเนื่องครับจังหวะ คือเราก็ลุ้นกันอยู่ว่า PES 2017 ที่จะออกมาในช่วงกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ หนึ่งอย่างที่อยากให้เกิดขึ้นเหลือเกินครับก็คือเรื่องของการตัดสินของกรรมการนะครับอาสายิงแบบนี้โอ้โหมีโอกาส ไปดูครับจะจบเกมอยู่แล้วยังจะได้ประตูที่3ครับลูกากูซ้ำเซฟครับแดนดอฟ โอ้ยังช่วยไว้ได้ไม่เสียประตูที่3ช่วงท้ายเกมครับ ลด1นาที ซีมงมาที่เฟไลนี่ครองแล้วครับ แฟร์ตองเกตมาที่อาซา ดูครับอาซาเล่นมั่นใจขึ้นแล้วครับ แล้วก็ โอ้ยังได้อยู่นะครับเบลเยียมจังหวะนี้เปิดมาแล้วหูยเดอะบอยเกือบครับ ยังได้อยู่กาลาสโก เคียวเรนคักมาที่เราไปกินก็จบเกมครับโอ้โห 2-0 ครับในเกม PES 2016 นะครับในฝึกภาคฝึกศึกยูโร 2016 นะครับคู่เบลเยียมกับไอซ์แลนด์ครับ มีข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นผมเก่ง PC Gamer ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม อย่างไรก็ PES 2017 ก็ใกล้จะมากันแล้วนะครับเพื่อนๆที่เล่น 2016 นะครับ จะแบบเวอร์ชัน Steam หรือเวอร์ชันลึกลับอะไรก็แล้วแต่นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับเก็บเงินรอซื้อ PES 2017 กันนะครับ ช่วงออกก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกันยายนแหละครับนี่เป็นคำถามที่ถามมาก็เลยหาข้อมูลมาให้นะครับผม อย่างไรก็จะเป็นยังไงเรามาลุ้นกันในต่อไปในแมตช์หน้านะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมเสมอมาครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ